สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาติดตามข่าวกีฬานะครับ ก่อนจะไปดูฟุตบอลยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับมาดูฟุตบอลในบ้านเรากันก่อน เป็นฟุตซอลไทยลีกนะครับ เป็น matchday ที่ แปด นัดกลางสัปดาห์ ก็เป็นการเจอกันระหว่างการท่าเรือนะครับ เปิดบ้านเจอกับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะ
ค่ะ ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า matchday แปด นัดกลางสัปดาห์ที่โกดังสเตเดียมค่ะ การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม แชมป์สี่สมัยเปิดบ้านรับมือกับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าซีซั่นที่แล้ว
ครับครึ่งแรกเล่นไป หก นาทีนะครับแบล็คเพิร์ลขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากพิชยุทธกิตติพานุวงศ์
ค่ะ
นี่นะครับบุกมานำก่อน
ในนาทีต่อมานาทีที่ เก้า ค่ะ การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม เนี่ยมาได้ประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง จากฉัตรโชติช่วง
นะครับแล้วก็ถัดมานาทีเดียวท่าเรือพลิกแซงนำ สองหนึ่ง จากอิทธิชาประภาพันธ์ นำแล้ว สองหนึ่ง
ค่ะ ในนาทีที่ สิบเจ็ด ค่ะ แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดฟาวล์รวมครบ หก ครั้ง เสียจุดโทษจุดที่สองให้กับการท่าเรือค่ะ เป็นทางด้านของอิทธิชาประภาพาเนี่ยยิงไปชนคานนะคะ แต่บอลกระดอนมาเข้าทางค่ะ เลยซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งทำให้การท่าเรือนำห่าง สามต่อหนึ่ง
ครับแล้วก็ครึ่งหลังแบล็คเพิร์ลไล่ขึ้นมาเป็น สองต่อสาม นาทีที่ สามสิบ นะครับจากนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์
ค่ะ จบเกมการท่าเรือก็เอาชนะแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด สาม ประตูต่อสอง เพิ่มสถิติยังไม่แพ้ใครต่อไปเป็นนัดที่ แปด แล้วก็มีเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนนค่ะ ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ ส่วนแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดแพ้เกมแรกของฤดูกาลค่ะ
ครับนี่เป็นฟุตซอลไทยลีก matchday ที่ แปด นะครับกลางสัปดาห์ก็มีเตะด้วยแล้วก็เมื่อวานนี้มีหลายคู่ด้วย
ค่ะ ผลฟุตซอลไทยลีกคู่อื่นๆที่น่าสนใจนะคะ บลูเวฟชลบุรีเสมอกับนนทบุรีฟุตซอลคลับค่ะ ห้องเย็นท่าข้ามเอาชนะเกษมบัณฑิต เอฟ ซี หก ประตูต่อศูนย์ ราชนาวีเสมอ เจ ที ทรัค นครราชสีมา สามต่อสาม ธรรมศาสตร์สแตเลียนเอาชนะฟุตซอลไทยอาร์มี่ เจ็ดต่อศูนย์ วาย เอฟ เอ ศรีราชาแพ้ให้แบงคอก บี ที เอส สี่ต่อเก้า และราชภัฏเพชรบุรีเอาชนะสุราษฎร์ธานี สี่ ประตูต่อสามค่ะ
แต่ละคู่ยิงกันเยอะนะครับมีแค่คู่ของบลูเวฟกับนนทบุรีที่ยิงกันน้อยหน่อยเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ มียิงกัน